สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่สิบแปดมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อบอกว่าลุงป้อม กับน้องธรรมนัส เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าต้องขอโทษนำร่องอย่างแรงก่อนเลยนะครับวันนี้คือผมเนี่ยทำตัว ยุ่งอยู่ทั้งวัน ไม่ได้ไปสำรวจข่าวคราวว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าครั้นถึงเวลาที่ต้องเขียนจากเวียนหัวก็เลยกลายเป็นปวดเฮดซะแทน ได้ยินลวกๆจากทางโทรทัศน์เท่านั้นนะครับว่าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาสมานฉันท์กันแล้ว เรื่องแก้รัฐธรรมนูญลงตัวที่การแก้รายมาตรายกเว้นก้าวไกลพรรคเดียวเท่านั้นนะครับยื่นเดี่ยว ยื่นแบบงอแงนะครับขอแก้เขียนใหม่ทั้งฉบับทั้งทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยวินิจฉัย ในประเด็นนี้ไปแล้วนะครับว่าทำไม่ได้ ชาวเราเนี่ยฟังแล้วไม่ต้องคิดมากครับรู้อยู่แล้วว่าชาวเขา พวกกูรูกฎหมายแค่อยากจะยื่นให้มันกวนตีนเข้าไปเท่านั้นเองมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีจ้ะเชิญพี่ตามสบายเลยข้ามเพศจะข้ามได้จะข้ามกฎหมายเล่นบ้างพูดมากเดี๋ยวให้ไอเอกไอป๊อกอัดสล็อก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนาไวยพจน์ลาบวชนะครับ ถึงเวลานั้นละมั้งครับเมื่อพรบประชามติผ่านสภาไปแล้วเนี่ยญัตติกระสันสสแก้รัฐธรรมนูญก็จะเข้าต่อตูดกัน ทำไมจึงดูขมักเขม้นกับการที่จะแก้รัฐธรรมนูญกันจังถามว่าถ้าบ้านเมืองจะล่มจมมันจะล่มจมเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้คงอยู่หรือเพราะมีบางสสบางพรรคคงอยู่ทำให้บ้านเมืองมันล่มจมกันแน่ ถ้าเกิดว่าเป็นเพราะแบบแรกผมว่าไม่นะ เก็บเอาไว้แก้ตอนบ้านเมืองสบายๆไม่มีอะไรจะทำกันแล้วค่อยแก้มันก็ยังไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเพราะแบบหลังเนี่ยอันนี้รีบแก้สวันนี้พรุ่งนี้เลยสัมปายสภาสถานก็จะได้ดูสูงขึ้นตามไปด้วยถามตรงๆครับเล่นยี่เกแก้รัฐธรรมนูญกันหรือคิดจะแก้กันจริงๆกันแน่ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยที่แก้มันก็ไม่มีมาตราไหนเลยจะแก้เพื่อแก้ทุกข์ของชาวบ้าน เห็นแต่แก้เพื่อแก้ทุกข์นักเลือกตั้งแทบจะทุกมาตรา ตอนประชุมงบประมาณงบพัฒนาตัดเพื่อชาติกันจังแต่กับการแก้รัฐธรรมนูญแต่ละทีเนี่ยมันผลาญงบชาติเพื่อกูเป็นพันเป็นหมื่นล้านพระเดชพระคุณท่าน ไม่พูดกันเลย ยื่น สิบสาม สิบสี่ ร่างที่เหมือนกันทุกร่างก็คือต้องการปิดสวิตช์สวคือไม่ให้สวเนี่ยมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตราสองร้อย เจ็ดสิบสอง จะปิดสวิตช์สวแต่สสดันถอดปลั๊กตัวเองตั้งแต่ต้นเนี่ยแล้วมันจะปิดได้ไหมนะครับเนี่ย รัฐธรรมนูญก็เห็นอยู่คาตาบอกว่าจะแก้ได้ต้องอาศัยเสียงสวแล้วมันเป็นไปได้หรอครับที่สวเขาจะเปิดประตูให้สสเนี่ยเข้ามาเอามีดเฉือนพวงสวรรค์ของพวกเขา มันจมตั้งแต่ยังไม่จอดแล้วนะครับผมจึงไม่ได้สนใจครับถึงแก้ก็แค่ปลดกระดุมวาระสภาก็ครบสี่ปีไปก่อนหรือไม่ก็ยุบสภาไปก่อนมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองตามบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาออกแบบให้สวโหวตเลือกนายกได้แค่สองสมัยนะครับเพราะฉะนั้นพวกตะภาพในไหเนี่ยจะตะกายแก้กันตอนนี้หรือว่าตอนไหนมันก็ไม่พ้นไหในตะภาพอยู่ดี จะวุ่นวายไปทำไมครับห้าปีสวก็หมดสิทธิ์หมดสภาพไปอยู่แล้วแปลงเวลาที่วุ่นวายให้เป็นกระจกส่องพรรค แล้วก็ส่องตัวเองจะดีกว่า ว่าในเกมในกติกาแบบนี้เนี่ยจะเล่นกันสไตล์ไหนถึงจะรักษาสกอร์รักษาแต้มให้อยู่ในแดนตัดแต้มแล้วก็ได้ร่วมก๊วนกันต่อนะครับว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย การแข่งขันในระบบเลือกตั้งคนไหนเจ๋งจริงเนี่ยเขาจะไม่แคร์กติกานะครับสู้ได้ทุกสนามทุกกติกา ดูบัวขาวสิครับมึงจะมาเทควันโดหรือมึงจะยูโดมวยปล้ำไม่ว่ามวยไทยมวยจีนมวยฝรั่งเรียงหน้าเข้ามาเลย แพ้ชนะบนเวทีแค่กรรมการสองคนสามคนชี้เท่านั้นแหละครับแต่การเป็นสุภาพบุรุษโปร่งใสบนสังเวียนบวกกับฝีมือนั่นแหละที่จะชนะใจประชาชน ลงสนามนัดไหนยังไงแฟนก็ตรึมเมื่อแฟนตรึมกำลังใจก็มาต่อให้ร้อยกติกาแปลเปลี่ยน จะต้องแคร์ไปทำไมครับในเมื่อทั้งเขาทั้งเราเนี่ยแข่งแล้วก็ตัดสินกันด้วยกติกาเดียวกันเท่านั้นแหละครับแต่ที่โยเยพอแพ้เขาก็ตะโกนว่ากติการะยำครั้นชนะก็บอกว่ากติกาเป็นธรรมสรุปแล้วกติกามันระยำหรือว่าคนมันระยำกันแน่ สมมุตินะครับฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้ง รัฐบาลตั้งด้วยจำนวนเสียงมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งสักหกสิบหรือเจ็ดสิบเสียงพูดง่ายๆก็คือว่ากินกันขาดเนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดสวไม่โหวตให้แสดงว่าไร้สำนึกของความเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและเห็นแก่ประโยชน์พวกพ้องประชาชนช่วยกันจับเอาบ่วงคล้องคอเอาไว้แล้วก็ชักรอกไปตากแดดหน้าสภาให้พี่ๆที่คลานจากคลองข้างทำเนียบเนี่ยขึ้นมาบ่อยๆได้อายไปเลย ดูการเดินแต้มของพรรคพลังประชารัฐเขาตอนนี้สิครับไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับกับการประชุมจัดทัพพรรคที่ขอนแก่นวันนี้วันที่สิบแปดมิถุนายนแต่อยากจะให้ดูว่านี่แหละปรัชญาซุนวูของแท้แหละครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแหละครับอย่าไปดูถูกว่าพวกทหารเนี่ยเก่งแต่รบ แต่ซื่อบื้อเรื่องการเมืองเชียวนะครับเห็นลุงป้อมตุ๊บตะตุ้มตุ้ยอย่างนั้นก็เถอะแต่เหมือนกับอุ้งตีนเสืออุ้งตีนหมีไม่ถึงเวลาตะครุบเหยื่อจะไม่เผยกรงเล็บให้เห็นอย่างเด็ดขาด สมมตินะครับ สมมติตั้งธรรมนัสเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐจริง ทุกคนร้องยี่ที่เอาแป้งไม่ผ่านอย.เนี่ยมาผัดหน้ากันแต่ผมจะบอกอย่างนี้ จะบอกว่าในระบบเนี่ยเพียงแค่มีเสียงข้างมากในสภาโดยไม่สนวิธีการคือประชาธิปไตยแบบนี้เอาพระไปสู้กับโจรในตลาดเลือกตั้งมันก็เสร็จโจรแล้วครับมันต้องเอาโจรเนี่ยแหละไปสู้กับโจรมันถึงจะโจรเสร็จโจร ดูวัคซีนทุกยี่ห้อสิครับเอาเชื้อโควิดเพราะเป็นวัคซีนไปปราบโควิดด้วยกันทั้งนั้นประชาธิปไตยเลือกตั้งระบบเลือกตั้งทั้งโลกออกแบบมาอย่างนี้รักที่จะเล่นเกมนี้มันก็ต้องเล่นแบบนี้แบบเอาโจรไปล่าโจรเป็นปริมาณมากลั่นเอาหยดคุณภาพเพื่อบริหารบ้านเมืองในความเป็นนายกในความเป็นรัฐบาล จะดีจะชั่วกับประเทศชาติทางบริหารขนาดไหนเนี่ยก็วัดผลประชาธิปไตยกันตอนนี้แหละครับว่ามันโกงเอาไปแบ่งกันทั้งโคตรพงวงศาหรือแค่ตอดเล็กตอดน้อย อันนี้พอทำใจได้ เหมือนกับให้น้ำข้าวหมาล่ะครับประชาธิปไตยเลือกตั้งได้แค่นี้ก็สาธุท่วมหัวแล้วนะครับเอกอัครราชทูตของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไรท่านทราบไหมครับผมจะบอกให้ จริงๆแล้วหน้าที่ทูตเนี่ยก็คือคนทำหน้าที่ในการสอดแนมหาข่าวการสืบเสาะข่าวการสร้างข่าวการเสี่ยมแซะแล้วก็รายงานส่งกลับเจ้ากระทรวงประเทศเขาเป็นรายวัน ประเด็นหลักของเรื่องคืออะไรก็คือการสอดแนมการสอดล้วงความเคลื่อนไหวความเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเรียกกันว่าข้อมูล พลังประชารัฐเนี่ยเตรียมรบนะครับและก็รบแน่ไม่ถอยแน่ในเกมสืบต่ออำนาจตามระบบการเลือกตั้งก็หมายความว่าบนโต๊ะประชุมเสนาธิการพรรคพลังประชารัฐความเคลื่อนไหวแต่ละพรรคแต่ละตัวสสมีข้อมูลอยู่ในมือหมดแล้ว รวมทั้งไอ้โทนัฟที่ rebranding ลบภาพโจรตามฐานข้อมูลเก่าๆของตัวเองทิ้งด้วยนะครับธรรมนัสวันนี้เนี่ยเดิมพันอนาคตเทหมดหน้าตัก จะพูดว่าเข้ารหัสแผนกามิกาเซ่ก็ไม่ผิดนะครับถ้าผ่านได้ก็เป็นฮีโร่แต่ถ้าไม่ผ่านก็พลีชีพเพื่อชาติ ลุงป้อม โหดหรือธรรมนัสใจถึง เมื่อทั้งสองด้านเนี่ยเข้ามาสมการตรงนี้ปั๊บปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยนะครับพูดในคำเดียวว่ามันยกร่อง คนปลายซอยครับ